สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot ค่ะนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอขอทำแรนดอมในหัวข้อ เขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้นะคะ ท่านใดที่ผ่านมาช่องนี้นะคะ แปลว่าบุญเราสัมพันธ์กันค่ะ วันนี้แม่หมอไม่ได้ทำ pick a card หรือ pick a deck นะคะ ขอเป็นแรนดอมนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะ จับชามด้วยนะคะนะอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ 10 กว่านาที 10 น่าจะประมาณ 15-16 นาทีนะคะ เอาละนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่นะคะ ท่านเก่าที่ยังเข้ามานะแม่หมอขอบคุณค่ะที่ยังเข้ามา ช่องแม่หมอแล้วก็ขอบคุณค่ะสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่ส่งมาให้กับแม่หมอแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลูกดวงท่านใหม่นะคะที่เข้ามานะคะ สามารถกดติดตามให้แม่หมอได้นะคะ ถ้าคุณชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอนะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวดูกันนะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอความรู้สึกของเขานะคะ ไปเจาะลึกความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ King of Pentacles นะคะ ว้าว คุณคนนี้ดูนิ่งนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนิ่งๆไปหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเขาก็มีความมั่นคงนะคะ ในความรู้สึกของเขาเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นคิงถือเหรียญขึ้นมานะ คนนี้มาจริงเนาะ มาจริงจังกับชีวิตของคุณนะคะ คนนี้ไม่มาเล่นนะ <laughs> ความรู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ คุณคิงเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็อยากจะมอบความมั่นคงให้กับคุณเหมือนกันนะคะ คิงเหรียญค่ะ แต่8ถ้วยขึ้นมานะคะ กับใครบางคนอาจจะ ไม่เข้าใจนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีการออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณไม่เดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ เขาก็เดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะห่างหายกันไปนะคะ แต่ว่าเขายังทิ้งถ้วยไว้อยู่นะคะ เขายังทิ้งความรู้สึกไว้อยู่กับคุณนะคะ 8ถ้วยนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะ off off on on กับความสัมพันธ์นะคะคุณ แต่6ถ้วยขึ้นมานะคะคุณ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นรักต่างวัยหรือเปล่านะคะ มีอายุที่แตกต่างกันนะคะ คุณขาเนาะ หรือไม่นะคะ คนนี้นะก็คิดถึงคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่ง ถึงแม้ว่าคุณและเขานะคะ ได้ห่างกันไป นะ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณนะ เพราะ6ถ้วยขึ้นมาค่ะ คุณคะ กับใครบางคนอาจจะรู้จักกันมานานแล้วนะคะ 6ถ้วยเนี่ยนะคะ ความผูกพัน ความผูกพันทำให้เขาคิดนะคะ เยอะมากๆนะ นอนไม่หลับกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ โดยเฉพาะกลางคืน คนคนนี้ค่อนข้างที่จะหลับยากหลับ นอนดึกหรือเปล่านะคะ หรือไม่ถ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็ทำให้เขาคิดถึงคุณนะคะคุณ เก้าดาบมีความกังวลนะคะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะคะ คิดเยอะค่ะคุณ แต่สองถ้วยขึ้นมาเห็นไหมล่ะ คนนี้นะคะ รักคุณนะคะ รักคุณมากๆด้วยนะคะ สองถ้วยกับ The Fool ขึ้นมานะคะคุณ กับใครบางคนนะคะ ก็ออกจากความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่เนาะ ไปมีรักใหม่นะคะคุณนะ แต่การที่เขาไปมีรักใหม่ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ อาจจะคิดถึงความดีของคุณ อาจจะคิดถึงความน่ารักของคุณก็ได้นะคะ กับใครบางคนถ้าไม่เริ่มต้นใหม่ เขานะคะ ก็อยากจะกลับมานะคะ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพราะเขายังรักคุณอยู่นะคะ คุณคะ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่เนาะ แล้วสองถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ คิดถึงคุณรักคุณมากๆนะคะ คุณอยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขา อยากได้คุณมาเป็นแฟนเขานะคะ คนนี้รักและคิดถึงคุณนะคะ คุณมาดูสิคะความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่ของ6เหรียญขึ้นมาค่ะนะคะ 6เหรียญคือการให้ได้รับเท่าเทียมกันนะคะ เขาก็อยากได้ความรู้สึกจากคุณ เขาก็อยากจะได้ความรักจากคุณเช่นกันนะ ขอโทษค่ะ เช่นกันนะคะ ความรักในครั้งนี้เขาบอกว่านะคะ มันต้องเท่าเทียมกันนะคะคุณ มาดูสิคะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร เจาะความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ เขาส่องนะคะ เขาดูคุณนะคะ คุณขาเนาะ เขาดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ หรือไม่คนคนนี้นะ ก็วางแผนเหมือนกันนะคะ วางแผน อนาคตร่วมกับคุณเหมือนกันนะคะ ส่องคาถาขึ้นมานะคะคุณ กับใครบางคน ส่องคุณทางโซเชียลมีเดียนะคะคุณ ขอความรู้สึกของเขาต่อนะคะ ขอความรู้สึกของเขาต่อสิ King of Swords ขึ้นมากับใครบางคนนะคะ อาจจะตัดนะ ความสัมพันธ์นี้ไปนะคะคุณ กับใครบางคนอาจจะโอ้ยพูดจาแรงนะคะ กับคุณนะคะคุณนะ ถึงแม้ว่าเขาจะตัดจบจากความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ก็ส่องคุณทางโซเชียลนะคะ หรือไม่ถ้าคุณได้พบได้เจอกันนะคะ เขาก็สังเกตคุณเหมือนกันนะคะ ดูพฤติกรรมของคุณเหมือนกัน ราชาดาบขึ้นมานะคะคุณ เขาอาจจะมีเหตุผลนะคะ ในความรู้สึกของเขานะ เขารู้นะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าที่เขานิ่งไปนะคะ เขาเบรกออกไป เขาไปรู้จิตรู้ใจของเขานะ ว่าเขาอะ รักและคิดถึงคุณมากนะคะ กับใครบางคนนี่ พูดจาไม่เพราะเลยนะคะคุณต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่พูดจากระด้างกระเดื่องนะคะ และทำให้เขาอะคิดเยอะนะคะ เขาก็รู้สึกว่าทำไมคุณ ไม่บอกความรู้สึกนะคะคุณนะ เพราะราชาถือดาบกับ คิงเหรียญขึ้นมา เขารู้สึกว่าคุณไม่บอกความรู้สึกนะคะ ที่มีให้กับเขานะคะ มันก็ทำให้เขาคิดไปต่างๆนานาเหมือนกันนะคะ คิดลบนะคะ คิดไม่ดีนะคะ ว่าคุณน่ะไม่ได้รักเขานะคะ คุณไม่ได้เอาใจใส่เขาประมาณนี้นะคะ มาดูซิ 3ถ้วยขึ้นมาค่ะนะคะ กับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะคุณนะ เป็นเพื่อนเก่ากันหรือรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ที่จริงน่ะ เขาก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ เขาก็ เป็นได้ เขาคิดนะ ก็ได้แค่เพื่อนก็ยังดีนะคะ ขอเก็บมิตรภาพนี้ไว้ ขอเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะคุณ คุณ3ถ้วยขึ้นมาค่ะ ใต้สำรับนะคะ เป็นไนท์ถือเหรียญขึ้นมาค่ะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ เขานะคะ อาจจะไม่หวือหวานะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะคุณนะ อาจจะนิ่ง อาจจะช้านะคะ กับความรู้สึกของเขาเองนะคะคุณ แต่ว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะมันมั่นคงนะคะ มีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ มีความผูกพันคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณคะเนาะ เอาละนะคะ แม่หมอขอดูไพ่ Angel หน่อยสิ ไพ่ Angel อยากจะบอกอะไรนะคะ ไพ่ Angel อยากจะบอกอะไร ถ้าคุณสองคนนะคะ ได้กลับมานะคะ คุยกันใหม่หรือคบกันเนาะ อีกรอบหนึ่ง ก็ขอให้คุณนะคะ เหมือนกับว่า ทำความเข้าใจกันให้มากกว่านี้นะคะคุณเนาะ ทำความเข้าใจกันนะคะ เปิดอกคุยกันนะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางกัน เพิ่งคุยกันหรือเพิ่ง รักกันใหม่ๆนะคะ ก็ขอเนาะ ขอ ดูใจกันเนาะ ดูใจกันไปก่อนนะคะคุณ รวบรวมข้อมูลนะ <laughs> เขาบอกว่าไม่ใช่บอกสิ ไม่ใช่เขาขอโทษค่ะ Angel บอกว่าแล้วแต่คุณนะคะ แล้วแต่คุณเลยนะคะ คุณถามใจของตัวเองนะคะ ว่าคุณน่ะ รักคนนี้ไหมนะคะ คุณต้องการนะคะ จะสานสัมพันธ์กับคนนี้ไหมนะคะคุณแต่ความสัมพันธ์เนี่ยแม่หมอคิดว่านะคะ อยู่ที่คุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือให้โอกาสเขานะคะ คุณสามารถนะคะ ให้โอกาสเขาได้นะ เพราะว่า ใจคุณนะคะ คุณก็รักเขานี่นะคะ เพราะ2ถ้วยขึ้นมา คุณก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกันนะคะ คุณ ถ้าคุณยังรักนะคะ คุณยังคิดถึงเขา ก็ให้โอกาสก็กลับมานะคะ กลับมาให้โอกาสได้เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณ แต่ว่าบางทีนะคะ เราก็ไม่ต้องคาดหวังเนาะ เราไม่ต้องคาดหวังในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณค่ะเนาะ ได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันจะเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ ก็ให้เป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ คุณ แล้วค่อยพัฒนานะคะ มาเป็นคนรักนะคุณ แต่ไพ่บอกว่านะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันสามารถเติบโตได้นะ มันสามารถ ไปได้นะคะ มีการ success เนาะ นะคะ คุณก็เปิดใจดูนะคะ เปิดใจคบกันอีกครั้งหนึ่ง เปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ แยกย้ายกันไปนะคะ คุณอย่าคิดเยอะนะคะ เพราะไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ เขาก็คิดเยอะ คุณก็คิดเยอะ พยายามนะคะ อย่าคิดลบเด็ดขาด คิด บวกๆเข้าไว้นะคะ สิ่งบวกๆก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอจับชามหน่อยสิ ชามอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้คะ ชามอยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้ ขอจับชามหน่อยค่ะ ว้าว ได้เยอะเหมือนกันนะคะคุณ จากเนาะ แล้วก็น้องแมวค่ะ เข็มกลัดนะคะ หัวใจเห็นไหม หัวใจนะคะ หุ่นไล่กานะ หญิงกับหยางนะคะ หญิงกับหยาง ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ อันนี้เป็นนักฟุตบอลนะคะ นี่บัวนะ แล้วรดน้ำต้นไม้นะคะ สายรุ้งนะคะ นางฟ้ากับแหวนนะคะ คุณขาได้เยอะเหมือนกันนะ กับใครบางคนอาจจะนิ่งมากๆนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณขาเนาะ การที่นิ่งนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่านะคะ เขาอาจจะไปเยียวยานะคะ แผลใจเขานะคะ หรือไม่เขาอาจจะไปทบทวนนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าจะไปต่อกับคุณอย่างไรดีนะคะ จะเริ่มต้นกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอย่างไรดีก็ได้นะคะ เพราะว่ามีการกลับมาอยู่นะ เพราะว่ามีไพ่เข็มกลัด และไพ่ของไม่ใช่ไพ่ชามนะคะ เป็น จักรขึ้นมานะคะ จักรคือการซ่อมแซม การเหมือนกับ การปรับปรุงแก้ไขนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคุณนะ แม่หมอเห็นว่าคนคนนี้ก็นะคะ ก็อยากจะกลับมานะคะ สานสัมพันธ์เนาะ กับความรักความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะ คุณสองคนเหมือนหยินกับหยางนะคะเนาะ มีความกลมเกลียวกัน มีความเข้าอกเข้าใจกัน มีความสมดุลกันนะคะ มีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ กับใครบางคนเนี่ยชอบปลูกต้นไม้นะคะ ทำสวนปลูกดอกไม้นะคะ เพราะมีไพ่ของต้นไม้ ไพ่อีกแล้วไม่หมอขอโทษ ชามนะคะ ต้นไม้แล้วก็บัวด้วยรดน้ำนะคะคุณ กับใครบางคนที่ชอบเข้าสวนทำสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนผักนะคะ สวนดอกไม้นะคะคุณ กับใครบางคนที่ชอบนะคะ กีฬากลางแจ้งนะคะ ชอบกีฬาฟุตบอลนะคะ หรือเป็นนักฟุตบอลก็ได้นะคะ คุณค่ะเนาะ นางฟ้าคุณเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ หรือไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังดูแลนะคะ กำลัง ดูความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะ เนี่ยมีแหวนมานะคะ เขาคนนี้ที่จริงเขาก็อยากนะ อยากได้คุณน่ะมาเป็นคนรักของเขา อยากมั่นหมาย อยากแต่งงาน อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ แหวนคือสื่อแห่งความรักนะคะ เขาคนนี้อยากจะจับจ้องนะคะ หัวใจของคุณ คุณดูสินะ มีหัวใจนะคะ คนนี้รักคุณนะคะ มีใจให้กันและกัน หรือเขามีใจให้กับคุณนะคะ แมวขึ้นมากับใครบางคนมีแมวนะคะ มีน้องหมา น้องแมวก็ได้ มีสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ อยู่ในความดูแล แต่โดยเฉพาะแมว แมวคือเป็นอะไรที่ลัคกี้ เป็นอะไรที่โชคดีนะคะ คุณคะ คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณจะได้เจอ คนดีๆ หรือ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่นำโชคดีมาให้กับคุณก็ได้นะคะ คุณคะ นี่แหละค่ะ นะ สายรุ้งเนาะ คือการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม การเริ่มต้นใหม่ตะกี้ The Fool ก็ขึ้นมานะคะ มีสัญญาณเนาะ แม่หมอเห็นสัญญาณดีๆ จากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ สรุปนะคะ คือความรู้สึกของเขามีคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาปลูกต้นรักนะคะ เขาปลูกต้นรัก แล้วนะคะ คุณคะ พอมีไพ่ของการปลูกนะคะ การพัฒนาการเติบโตนะคะ ในหัวจิตหัวใจของเขานะคะ เขาบ่มเนาะ บอกเขาเรียกว่าปลูกต้นรักในใจเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณคะ คุณอยู่ในใจของเขานะคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณเข้ามาฟังกลางคืนนะคะ ก็ขอให้คุณรับเอาพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ รับพลังงานดีๆบวกๆไป แล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีฝันหวานในค่ำคืนนี้นะคะ ถ้าคุณชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ คุณสามารถกดติดตามให้แม่หมอได้นะคะ ถ้าคุณกดติดตามแล้วแม่หมอกราบขอบพระคุณค่ะ เอาละแม่หมอไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย